ดูหนังนี้ก่อนพี่น้อง โอ้วงโอ้ มีตัวครับมีตัวครับ นั่นครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้มครับ ในแวกนี้ สอง เอาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับโอ้ โหหายไปไหนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินที่เก่านะครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาห่างบ่วงหนูนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นบ่วงสเตนเลสนะครับพี่น้อง บ่วงสเตนเลสเส้นเดียวนะครับ มื้อนี้นำบ่วงมาทั้งเบิด104หลังนะครับพี่น้อง พิกัดของเฮามื้อนี้อยู่ อำเภอจังหารจังหวัด101นะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศหมายของเฮานะครับทงไฮทงหน้านะครับพี่น้อง กินข้าวเสร็จแล้วก็พากันลงมาห่างมาใส่เลยครับพี่น้อง พอแล้วครับ ด้านแรกทางแรกครับ ครับพี่น้อง หูหนูครับ เป็นออกมานี่ครับนี่ ออกไม่ไหมครับ ยังเที่ยวเลยครับนี่ นี่ครับทางหนู นี่ครับ ยังเที่ยวครับยังเที่ยว พี่น้อง อ่ะ เราทำการห่างการใส่กันเลยครับพี่น้อง บ่เว้าหลายนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ใส่ไปแล้วครับ หนึ่งหลังครับ นี่หลังที่สองครับพี่น้อง นี่ หลังที่สามครับผม สามหลังครับ ด้านเดียวสามหลังให้พี่น้อง นี่ เอาพี่น้องใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสามหลัง เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมือแรงนะครับ เราจังไปรุ่นไปชมน้ำกันนะครับพี่น้อง พยายามบ่วงหนูน้ำกันนะครับ จะได้ปิ้งกับข้าวแรงบอนะครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้มานำกัน 4-5 คนครับ วันนี้เอครับพูนอยู่ไกลๆครับฟังนะ พูนละครับรถกระจอดอยู่เทิงโน่นพูนละครับ วันนี้เอ อาจารย์สงวนเนี่ยนะครับวันนี้แน่นนะครับ ท่านสทสุทัศน์เนี่ยนะครับ พี่น้องมัน เอาเดี๋ยวมือแรกเขาจะไปลุ้นไปช่วงน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่บ่วงก่อนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมันสีคำก่อนนะครับ เอาครับพี่น้องครับ ตัดภาพมาหาพ่อใหญ่เอนะครับ ฟังเรื่องพี่ก็โอ้ มีหนูอยู่นะครับ พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้ปิ้งกับข้าวบ่นะครับ โอ้โหครับใส่อันใหญ่คือหยังนี่ครับ
เบิ่งนะบ่าวเด้อ
โอ้ หุ่นทางหนูพี่น้องพุ่น
นี่แล้วมันย่อมันของนี่แหละ
<laughs> ใช่มีแหละเนาะเรื่องมีแหละเนาะ
แปดโก
สิไปป่อนเห็นหยัง โอ้เสียไปแล้วครับมาตรฐานครับเพิ่นว่ามาตรฐานมาตรฐาน มื้อแลงเดี๋ยวจังมาลุ้นมาชนกันเนาะพี่น้องเนาะ สิมาเนื้อบอนะครับ ส่วนไม้ที่เพิ่นใส่ก็เป็นโฟมนะครับพี่น้อง นี่ครับ ไม้อยู่นี้ บ่วงอยู่ข้างล่างนะครับ
กินน้ำผู้อื่นละมื้อนี้
<laughs> ติดสติกเกอร์สีแดงเรียบร้อยครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับขณะนี้ก็ได้เวลา ทุ่มเศษๆนะครับ พี่น้อง เอามายามบ่วงหนูนำกันนะครับ พี่น้อง จะได้ปิ้งกินกับข้าวฮือบอนะครับ พี่น้องครับ มาครับพี่น้องไปลุ้นไปชมนำกันครับ หลังนี้เป็นไดหลังนี้บ่ถือ ไม่โดนไม่โดน ฮะ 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 เอาละครับพี่น้อง โอ้นี่ นี่ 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 แต้มครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มครับ แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง พุกน้อยครับพุกน้อยครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดหนูก่อนนะครับพี่น้องเนาะลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับพี่น้อง มาครับผู้ชมครับลุ้นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไง ไม่โดนนะครับ โอ้หลังนี่ ผมมาอยู่พี่น้องพี่ นี่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่ครับนี่ นี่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  เห็นไหมครับ แต้มที่สองครับแต้มที่สองครับ นี่ครับพี่น้อง หนูพุกใสงามๆครับ ขออนุญาตเอาหนูก่อนนะครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับลุ้นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง หลังนี้เป็นได ไม่โดนนะครับ หลังนี้เป็นจังใดหลังนี้ บ่วงหายครับ เหลือแต่หมายครับพี่น้อง บ่วงหายครับบ่วงหาย โอ้ไปอยู่ใส่นอบาทนี่เนาะ โอ้พี่น้องพี่ นี่อยู่พี่อ๋อมาไกลทำไม อ๋อพี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับ ขออยากเอาหนูก่อนนะครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับรุ่นหลังต่อไปกันครับ ถึงๆไว้ไหนเนาะถือบ่เนาะถึงๆ รุ่นหลังนี้ก่อนพี่น้อง โอ้วงเลย มีตัวครับมีตัวครับ นั่นครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้มครับ งามครับพี่น้องนี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงามๆอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเอาหนูก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง สวยงามๆครับ ไปครับพี่น้องครับรุ่นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง ในแวกนี้ เอาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับโอ้ โหหายไปไหนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเอาหนูก่อนนะครับพี่น้องครับ ละแวกนี้ฟันไป 3-4 ตัวแล้วนะครับพี่น้องครับ หมายนี่เฮ้า ขออนุญาตเอาหนูก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิขาดครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับมาอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้พุกใหญ่ครับใส่งามๆครับพี่น้องครับนี่ครับ เหยียบหางไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง อย่ามันขาดครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตเอาหนูก่อนนะครับพี่น้องครับ มันจะขาดครับ
โอ้ยขอไปกินน้ำอยู่เด้อ
สรุปผลงานรอบแรกครับพี่น้องครับ
โอ้ยจะไปขอได้จังไดเนาะ คนบ่ได้
เบิ่งนะครับพี่น้อง
ให้กิน ผีไผกับมือมันกับฝีไผอยู่ก็เขาบ่มีฝีมือเนาะ
14 ครับพี่น้อง 14 ครับรอบแรกครับ บ่วงลอย4หลังนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับตัวนี้ใหญ่พอสมควรนะครับ
บูซ่าดอก
ตัวนี้
ร้อยนึงนี่
โอ้นี่ครับ
พ่อเดี๋ยวไปอ่างเนี่ย
ของแท้ได้พี่น้องนี่
ไปตกน้ำลงน้ำนี่ไปพื้นขึ้นเนี่ย
นี่ครับ หนูใส่งามๆครับพี่น้อง
จับเกี้ยวใหม่แล้วก็ เกี้ยวใหม่ขาดกับเกี่ยวลงน้ำ
โอ้ว่าแม่นสิบ่ถือครับว่าแม่นสิบ่ได้กินกับข้าวแลงนะครับ
ตัวนี้เสียวมันจีโอโบเนี่ยตัวน้อยๆว่าสิปล่อยบ้ากินหอด
รอบแรกนะครับพี่น้องครับ
มันเมาแล้วเดี๋ยวนี้
ผมจับได้อยู่
อันนี้ของอาจารย์สงวนนะครับ
พวกนี้
พี่น้องครับ นี่ครับ
จานไหน
นี่ครับเบิ่งผลงานเพิ่นครับ
แต่งวนเราบ่มา
เป็นไงครับพี่น้อง รอบแรกของเพิ่นครับ6-7 ตัวครับ รอบแรก อันนี้เป็นปิ้งอบโพนของรอบแรกครับ พี่น้อง
ครับอบโพนนี่มันเป็นอาหารเมนูที่แซ่บกว่าหมู่ที่สุด
เอ
น่ะ
หมูกับไผบ่ได้กินปิ้งอบโพนก็คือเสียใจ
าดอกไม้นะ
น่ะ
อันนี้คือสูตรพ่อใหญ่แน่นปิ้งอบโพนกินมาหลายปีแล้ว คนส่วนมากที่ดูถูกมันว่ามากิน บ่งามกินบ่ดีบ่แม่นเด้ครับ คือว่าปิ้งอบโพนเนี่ย
เดี๋ยวมันเป็นวิทยากรแน่นอนเจ้า
มันจะเป็นอาหารที่ดีกว่าหมู่ที่สุดจักมันเป็นจังไดมัน
เนี่ย
แต่ว่าเสียนะผู้แน่ในไลน์ไปได้ก็เอาให้แก
จังแซ่บ ปิ้งก็บ่ใหม่อบโพนนี่
ครับผม
แซ่บคักปิ้งอบโพน
น้ำใสครับน้ำใส
อ้าวบ่มันเว้ยมื้อนั้นเมามันอีเดียว
อันนี้เป็นขอ้ง
บัดได้โดดโอ
ผู้แน่นนะครับของยายเน่นนะครับพี่น้อง
ยน้ำท่วมมันอยู่หาน้ำท่วมแล้ว
เพิ่นได้20กว่าตัวนะครับ รอบแรกของยายเน่นครับใส่บ่วง200นะครับ นี่ครับผลงานเพิ่นโอ้
ว่าจะบอกอะไรไม่เห็นว่า20ตัวหลัก25หลังเหมือนกันเลย
<laughs> หนูมีตัวงามครับพี่น้อง โอ้
ผมกันจะเลยเนี่ยผมอ่านหา